วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมแต่มาแนะนำเกม เกมนั้นมีชื่อว่า Fantasy Town ด้วยความที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำไปเจอเกมนี้มา เกมใหม่จากค่าย Garena บอกเลยว่าเกมนี้นั้นเป็นเกมที่ดูดเวลาชีวิตทั้งหมดที่คุณจะมีได้ เกมนี้จะให้เราสวมวิญญาณเป็นเจ้าเมืองในการสร้างบ้าน สร้างเมือง ปลูกผักทำสวนครัวทำทุกอย่างที่สามารถหาเลี้ยงชีพในครอบครัวบ้านอันยิ่งใหญ่นี้ของเราได้ ตัวเกมนั้นแทบไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยเพราะตัวเกมมันก็ไม่ต่างจาก Hay Day เลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าคุณผู้ชมต้องจมปลักอยู่กับมันหลายหลายชั่วโมง ในการปลูกผักทำอาหารทำของส่งเมืองต่างๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกมนี้จะไม่มีจุดเด่นเลยซะทีเดียว สิ่งแรกเราต้องพูดถึงนั่นคือกราฟิกที่อินดี้แบบสุดๆ หน้าเหลี่ยมบล็อกเป็นอย่างกับสี่เหลี่ยม ไม่บอกไม่รู้เนี่ยนึกว่าเล่น Minecraft ไม่ก็ Roblox นอกจากกราฟิกที่มีความโดดเด่นแล้ว การเล่นหรือรูปแบบการเล่นที่มีการแตกต่างที่ไม่เหมือนเกมแนวเดียวกัน โดยตัวเกมจะมีการนำตัวละครของเราเนี่ยไปลงดันต่างๆ เพื่อทำการหาของหรือว่าฟาร์มนั่นเอง มีตั้งแต่ลงเหมืองเพื่อขุดหาของ หรือไม่ก็เอาตัวละครเราไปฟาร์มเพื่อช่วยเหลือตัวละครอื่นแล้วจะได้ตัวละครใหม่มางงไหมกูพูดแล้วกูยังงงเลย แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Fantasy Town เอาจริงเกมมันก็มีแค่นี้แหละแค่แค่ปลูกผักทำอาหารสวนครัวไปส่งออกขายของ แล้วก็กลับมาลงดันแล้วก็วนกลับไป loop เดิม พอของไม่พอกูก็ต้องกลับไปปลูกผักใหม่อีก กูจะทำชีสนมไม่พอกูต้องไปรีดนมวัวใหม่อีก กูจะทำอาหารอาหารกูไม่พอกูต้องฆ่าไก่เพื่อเอามาทำอาหารใหม่อีก พอเราจะลงดันเราก็ต้องใช้ stamina แต่พอมี stamina พอกูจะลงไปตัวละครกูรู้สึกไม่ว่างอีก พอเลเวลขึ้นจากกระสร้างบ้านเอาชิบหายเงินกูไม่พออีกโอ้ชีวิตกูอะไรหนาวเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกายพร้อมใจพร้อมกับเวลาพร้อมคุณสามารถลงเกมนี้ได้ตลอดชีวิตที่คุณมีได้เลยครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือจบแล้วจบสิ้นของเกม Fantasy Town วนลูปแห่งจักรวาลควอนตัมนี้ ถ้าใครชอบการรีวิวแบบโมโซตัวลิงแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ อย่าลืมกดดูคลิปอื่นๆด้วยครับผมตอนนี้เหมือนไม่มีคนดูเลยครับผมเศร้าใจจังเลยครับ สวัสดีครับ นอกจากต้องทำกิจวัตรประจำวัน คุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายมุมบนไหมครับค่านั้นผมขอเรียกว่าค่าความสุขของประชากร เรียกได้ว่าถ้าเราไม่เน้นตกแต่งบ้าน แล้วเราจิกหัวใช้ประชากรอย่างเต็มที่ เหมือนประเทศใดประเทศหนึ่งที่ เอ่อ ที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนสักทีนะ